สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MIANG PRISA พยากรณ์นะคะ วันนี้มาทำ Pick a card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดหลังวันลอยกระทงนี้นะคะ ก็จะมีกองไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ ก็จะเป็นกองสีน้ำเงินนะคะ กองสีม่วง แล้วก็เป็นกองสีเขียวนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วก็นึกถึงสิ่งดีๆที่อยากให้เกิดขึ้นเนาะ นึกถึงปัญหาเรื่องราวที่กำลังพบเจออยู่ อยากให้มันดีขึ้น อยากให้มันเป็นไปในทิศทางไหน อยากให้มันมีแนวทางการแก้ไขยังไง ให้นึกถึงแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วก็หลับตานะคะ แล้วก็ลืมตาขึ้นมา แล้วก็ดูนะคะว่ากองไพ่กองไหนที่ดึงดูดสายตามากที่สุด หรือว่าสีไหนที่มันดึงดูดสายตามากที่สุดนะคะ ก็เลือกกองนั้นเนาะ ก็ก่อนจะไปอ่านไพ่กองที่ 1 นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเมี่ยงด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปอ่านไพ่กองสีน้ำเงินกันเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองสีน้ำเงินนะคะ ก็ไพ่ขึ้นมาถือว่าสวยมากๆนะคะ อันนี้เนี่ยกองสีน้ำเงินเนาะจะบอกว่าหลังจากช่วงวันลอยกระทงเนี่ย คุณจะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่เนี่ย ให้คุณขอพรนะคะ ให้คุณกราบไหว้บูชา แล้วก็ขอพรจากท่าน เพราะว่าหลังจากวันลอยกระทงเนี่ย ท่านค่อนข้างที่จะเมตตาคุณมากๆนะคะ ท่านจะประทานพรในเรื่องของความสุขให้แก่คุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะขออะไรเนี่ย เมี่ยงมองว่าจะประสบความสำเร็จหรือว่าเป็นไปตามที่คุณขอท่านอย่างแน่นอนนะคะ ให้คุณเนี่ยจงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะว่าอุปสรรคต่างๆที่มันถาโถมเข้ามาเนี่ย คุณรับมือมันได้แน่นอนนะคะ ในบางเรื่องนะคะ ที่เหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะอึดอัดใจ แต่ว่าคุณคิดดูแล้วว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะพูดมันออกมาเนี่ย ก็อาจจะต้องเขาเรียกว่าอาจจะต้องเก็บมันไว้ในใจนะคะ อะไรที่ยังไม่ควรจะแสดงออกหรือยังไม่ควรที่จะพูด ก็เก็บไว้ในใจก่อนนะคะ แล้วก็ มันถ้าเผลอหลุดปากพูดออกไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันย้อนกลับมาทำร้ายตัวคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่จึงออกมาบอกว่า ให้ อะไรที่แบบว่าเลี่ยงในการสื่อสาร ถ้าคิดว่าคนฟังอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เราพูดก็อาจจะต้องเลี่ยงไปก่อนนะคะ แต่ว่าอุปสรรคที่ มันเข้ามาหาคุณเนี่ย จงเชื่อมั่นเลยค่ะว่าคุณสามารถรับมือกับมันได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่า คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความแข็งแกร่งในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปสรรคก็จะกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นหลังวันลอยกระทงนะคะ ก็คือ อะไรที่มันทำให้คุณไม่สบายใจเนี่ย คุณจะหลุดพ้นจากตรงนั้นนะคะ แล้วก็มันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น คุณจะได้รับความยุติธรรมมากขึ้น ไม่ว่าใครที่แบบอาจจะเคยใส่ร้ายหรือว่าว่าร้ายกล่าวร้ายคุณเนี่ย ตอนนี้เหมือนกับว่าผลมันกำลังจะย้อนกลับไปหาตัวเขานะคะ คุณก็จะได้รับ ความยุติธรรม แล้วก็เหมือนกับว่า สิ่งที่ มันเป็นจริงอะ คุณไม่ได้เป็นคนทำ คุณไม่ได้ทำแบบที่คนอื่นเขาพูดเนี่ย มันกำลังจะเหมือนกับว่า เขาเรียกว่า คนพูดก็จะแพ้ภัยตัวเองนะคะ คุณก็จะ หลุดพ้นจากสิ่งที่มัน เหมือน ติดอยู่ในใจคุณอยู่นะคะ มันเหมือนกับว่ามันจะปลดล็อกเนาะ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะ หลังจากวันลอยกระทงเนี่ย คุณจะมีโชคนะคะ มีโชคในเรื่องของ การเงิน อาจจะเป็นโชคเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าชาว กองที่1นะคะ สีน้ำเงินเนี่ย เมี่ยงมองว่าคุณจะมีโชคแน่นอนนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเมี่ยงด้วยเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ สีม่วงนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเมี่ยงด้วยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2สีม่วงนะคะ หลังจากวันลอยกระทงนะคะ สิ่ง ดีๆที่จะเข้ามานะคะ จะเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าหากว่าเจอปัญหาอะไรที่มันเป็นปัญหาที่มันค่อนข้างหนักหนาสาหัสนะคะ เป็น เรื่องของการที่คุณอาจจะรอคอยความสำเร็จหรือว่ารอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจออะไรเยอะๆเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยมันจะดีขึ้นนะคะ มันจะเหมือนกับว่ามันจะเห็นผล มันจะเห็นลู่ทางมากขึ้น หากพยายามหรือว่าหากกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย อย่าเพิ่งท้อนะคะ อย่าเพิ่งคิดแบบ อย่าเพิ่งล้มเลิกความตั้งใจนะคะ ให้มุ่งมั่นแล้วก็ทำมันต่อไปนะคะ ทำมันไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งย่อท้อนะคะ แล้ว ปัญหาที่มันเข้ามาเนี่ยเหมือนกับว่า มันเป็นปัญหาที่ทำให้คุณเนี่ยแบบมันทุกข์ มันค่อนข้างทุกข์ใจนะคะ มันค่อนข้างหนัก แต่ว่าไพ่ขึ้นมาบอกว่า ให้มองปัญหาเนี่ยเป็นอีกมุมหนึ่ง ให้มองมันเป็นในเรื่องของ คิดซะว่าเป็นเรื่องของแบบว่า เป็นสิ่งดีๆอะค่ะ ให้มองปัญหาในอีกมุมนึง เมื่อเจอปัญหาเนี่ย ก็ต้องเหมือนกับว่าไพ่บอกว่าให้อดทนต่อสถานการณ์นั้นๆนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองเนาะ แล้ว หลังจากนี้นะคะ สิ่งดีๆเนี่ยจะเข้ามาหาตัวคุณอย่างแน่นอนนะคะ ใครที่เหมือนกับว่ารอคอยอะไรอยู่ในเรื่องของการเซ็นสัญญา หรือว่าในเรื่องของการรอคอยที่ใครบางคนจะตอบตกลงในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย เร็วๆนี้นะคะ หลังจากที่ผ่านวันลอยกระทงไปแล้วเนี่ย เมี่ยงมองว่า จะได้รับสิ่งที่รอคอยอย่างแน่นอน จะสมหวังอย่างแน่นอนนะคะ ปัญหา ในเรื่องของครอบครัวหรือว่าในเรื่องของความ ที่แบบประมาณว่าแบบคิดมาก ความคิดแบบคิดเยอะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโดดเดี่ยว หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนกับต้องใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียว อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะคะ อาจจะมีการพูดคุยกับครอบครัวมากขึ้น อาจจะมีการพูดคุยกับคนรักมากขึ้น และมันจะทำให้ชีวิต ของคุณเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2สีม่วงเนาะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเมี่ยงด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะ สีเขียวนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเมี่ยงด้วยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะ หลังจากวันลอยกระทงนะคะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่า หลังจากนี้เนี่ย คุณเนี่ยจะมีความ เขาเรียกว่าจะมีความสุขในกับการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ จะใช้ชีวิต เหมือนกับว่าตามอารมณ์ตัวเองมากขึ้น ตามหัวใจตัวเองมากขึ้น ที่ผ่านมาอาจจะมีความเครียดนะคะ ไพ่จึงออกมาบอกว่า ไม่ต้องคิดอะไรเยอะค่ะ ให้คิดแบบเด็กๆนะคะ คิดอะไรง่ายๆ ไม่ต้องลึกซึ้งนะคะ จงใช้เซนส์นะคะ ใช้อารมณ์ของตัวเองเนี่ย เป็นการตัดสินใจจงเชื่อในเซนส์ของตัวเองนะคะ มันจะทำให้การตัดสินใจต่างๆเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ ไพ่ก็ขึ้นมาบอกว่า ในช่วงนี้นะคะ หากอยากจะลงมือทำอะไร คิดอะไรไว้ มีการวางแผน หรือว่าอยากจะทำอะไรเนี่ย สามารถลงมือทำได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานที่ขึ้นมาดีมากๆนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าจะ ก้าวไปข้างหน้า จะลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หากทำแล้วเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตค่อนข้างมาก ในบางท่านนะคะ คนรอบข้างในครอบครัว หรือว่าแม้แต่ตัวเองเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเองสักเท่าไหร่ว่า จะสามารถ พัฒนาตัวเองไปได้ไกลแค่ไหน หรือว่าจะมีความ มั่นคง จะ เหมือนกับว่าจะก้าวไปข้างหน้าได้ไกลแค่ไหน หรือว่าจะทำได้จริงไหม คือถ้า คนในครอบครัวคนรอบข้าง หรือว่าแม้แต่ตัวเองเนี่ยยังไม่เชื่อใจตัวเองในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะต้องเหมือนกับว่าพิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็นว่าคุณเนี่ยสามารถทำมันได้จริงๆ นอกจากคุณจะพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็นแล้วเนี่ย คุณก็ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ จะต้องมีสติอยู่กับตัวเอง คุณจงคิดว่าปัญหาที่มันเข้ามาเนี่ย มันเป็นปัญหาแค่ชั่วครั้งชั่วคราว มันอาจจะไม่ได้อยู่ตลอดไปนะคะ ก็เหมือนกับ เรือกระดาษนะคะ ที่ลอยอยู่ในน้ำ ไม่นานกระดาษก็จะเหมือนกับว่าถูกน้ำเนี่ย เขาเรียกว่ากระดาษก็จะ ลอยไม่ได้ค่ะ คือก็เปรียบเสมือนกับปัญหาที่มันอยู่ได้ไม่นาน ก็เหมือนกับกระดาษที่ลอยอยู่ในน้ำ มันก็อยู่ได้ไม่นานนะคะ แล้วก็ไพ่ก็ยังมาออกมาบอกอีกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ ไพ่อยากให้เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองว่าคุณเนี่ยสามารถทำในสิ่งที่ตัวคุณรัก แล้วก็สิ่งที่ตัวคุณชอบได้ มันจะสามารถสร้างความมั่นคงให้คุณได้ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ คุณสามารถทำมันได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าเหมือนกับคุณเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในด้านนี้ คุณรักคุณชอบในสิ่งที่คุณกำลังจะลงมือทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ออกมาบอกว่าอยากทำทำได้เลยค่ะ ลงมือทำได้เลยนะคะ ให้เชื่อใจตัวเอง ให้เชื่อเซนส์ของตัวเองเนาะ โอเคค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเมี่ยงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ